สวัสดีค่ะ ทักทายจ้า วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ เพื่อนๆจะมาส่งกำลังใจให้กับพี่น้องของคนไทยของเราที่อยู่ทางอิสราเอลนะคะ เพื่อนๆ รู้สึกเท่าที่ดูข่าวมาตั้งแต่วันแรกนะคะ ตั้งแต่วันเสาร์แล้วก็เริ่มเห็นข่าวก็ประมาณวันอาทิตย์เนาะโจซีก็ติดตามข่าวมาเรื่อยๆ คือขนาดเราไม่เป็นไม่ใช่ญาติพี่น้องนะเพื่อนๆนะเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาแต่ว่าในฐานะคนที่อยู่ต่างแดนเหมือนกันในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันอะไรเงี้ยเนาะบอกเลยนะรู้สึกหดหู่มากรู้สึกแบบคือสงสารนะพูดเลยโจสีมาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนี่ยนะอยู่อเมริกานี่ขนาดไม่เคยเจอเรื่องแบบร้ายแรงส่วนมากโจสีก็จะเจอภัยพิบัติใช่ไหมเป็นพวกแบบพายุเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเฮอริเคนพวกภัยธรรมชาติอ่ะเรายังอยู่ลำบากเลยอ่ะแล้วพวกเขาทำมาหากินมาไปแบบไม่มีบ้านมีช่องอะไรเงี้ยแล้วก็คือเพิ่งรู้นะเอาจริงๆนะเพิ่งรู้เพิ่งติดตามหลักๆก็คือแบบไปอยู่แบบบางคนนะที่แบบว่าไปอยู่ในแคมป์เนาะส่วนใหญ่เนาะน่าจะ 100% แล้วมั้งเขาบอกไปอยู่แคมป์แล้วก็ไม่ได้อยู่เวลามันเกิดเรื่องแบบนี้คือเขาบอกว่าเขาน่ะไปอยู่ในแคมป์คนงานแล้วทีนี้เวลาทหารอะไรเขาปกป้องเขาจะปกป้องโซนหมู่บ้านอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาจะยิงสกัดคือไม่ให้โดนระเบิดไม่ให้โดนแล้วเขาจะสกัดแค่ในหมู่บ้านแต่ว่าในแคมป์ในพวกอะไรเงี้ยในปลายนาบ้านเราก็เรียกว่าแคมป์ปลายนาแคมป์ในป่าเลยเขาก็จะไม่ได้สนใจอ่ะแต่ว่าบางคนนะพวกนายจ้างก็หนีไปอะไรเงี้ยอู้คือสงสารน่ะแล้วก็ทิ้งคนไทยที่เป็นคนงานอ่ะทิ้งไว้ในนั้นโอ้นับถือน้ำใจพวกคุณจริงๆแถมนะบางคนนะเขาก็ไม่กลับมาก็ให้ลงทะเบียนกลับมาก็ไม่ลงทะเบียนกลับมาด้วยนะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกทางนี้ไม่ปลอดภัยแล้วล่าสุดนะโจสีเพิ่งไปรู้มาว่าพื้นที่ของอิสราเอลนะเพื่อนๆทั้งประเทศเขาน่ะเท่ากับพื้นที่ของโคราชเลยนะแล้วชายแดนที่มันเกิดปัญหาเป็นชายแดนทางฝั่งภาคใต้ใช่ไหมคนที่อยู่ทางฝั่งภาคเหนือก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกยังปลอดภัยมันไม่ได้พื้นที่กว้างนะทุกคนมันไม่ได้ใหญ่ประเทศมันไม่ได้ใหญ่นะประเทศไทยนี้ถ้าเทียบก็ไม่ได้ใหญ่เนาะถ้าโคราชแค่โคราชนะพื้นที่เขาทั้งประเทศอะคิดดูโอ้ยคืออยากจะบอกว่าเงินมันหาได้นะเพื่อนๆเงินมันหาได้แต่ชีวิตเรามีชีวิตเดียวนะกลับมาเถอะกลับมาตั้งหลักก่อนแต่ก็เนาะมันก็พูดยากเนาะเราก็ไม่รู้ว่า background ข้างหลังที่เขากลับมาก็อาจจะแบบกลับมาก็เหมือนกับตายทั้งเป็นไม่มีตังอะไรเงี้ยแล้วหลายชีวิตก็ต้องรออะไรเงี้ยถ้าอยู่ตรงนั้นมันยังมีลุ้นว่าอาจจะได้ตังตายรัฐบาลก็ยังจะช่วยอะไรเงี้ยบอกโอ้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไม่ขอซ้ำเติมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะไม่ขอออกความเห็นอะไรนะเพื่อนๆแต่เพียงแต่ว่าอยากจะส่งกำลังใจแล้วก็อยากจะให้กำลังใจนะให้ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคือขนาดเราไม่ใช่ญาติอะเนาะเรายังรู้สึกแบบสะอึกอะ คือแอบนอยแล้วร้องไห้ไปด้วยเนาะเห็นข่าวเห็นพ่อแม่พี่น้องเขาอะไรเงี้ย สู้ๆนะทุกคนเอาตัวเองให้มันรอดนะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยขอให้พระคุ้มครองนะจ๊ะ